สวัสดีนะคะ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องเพิ่มพูนนะคะ ป๊าดผู้บ่าวโลเมื่อนี้สิเฮ็ดอีหยัง นะคะ วันนี้จะมานะคะ กินขนม นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดี คุณแม่ต่ายนะคะ ท่าน
โอ้ยเอาไปไหนแม่
สั่งขนม มาให้ลูกชายนะคะ ยกขึ้นวะ สั่งขนมมาให้ลูกชายนะคะแม่แม่จ๋า นะคะ สั่งขนมมาให้ลูกชาย คุณแม่ต่ายนะคะ เราจะมาแกะกัน ให้ชายเพิ่มได้กินป๊าดรูปโลจังไดเบี้ยวเถอะหัวแม่ แกะขนมนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ต่ายนะคะ คุณแม่ต่ายจ๋า นะคะ ที่ท่านได้ส่งขนมมาให้ลูกชาย โอ้โหโอ้โห เปิดทันหรือเปล่า เปิดทันหรือเปล่าครับ หิวจังเลยครับพ่อครับ เปิดทันหรือเปล่า ดูแม่ทองคูณยืนจ้องนะคะ แม่ทองคูณช้างเผือกยืนจ้อง ยืนจ้องนะคะ
มามามา
มานี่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 มากินขนม
เอาตัวนั้นมาใส่ฮะ
ไม่ต้องใส่ป้อนกินเลยก็เทในนั้นเลย คุณพี่ต่ายบอกว่าเทไว้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ป้อนอ่ะ เอาไว้ป้อนน้องเวลาพ่อควานฝึกน้องนะคะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย นะคะ เอาขนมล่อนะคะเทครึ่งหนึ่ง
โอเค
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณคุณแม่ต่ายครับผม ขอบพระคุณครับผม
นะครับขอบคุณแม่ต่าย
โอ้โห นี่เทใส่ลัง
ขอบคุณมากครับผม
ขอบพระคุณค่ะนะคะ เทใส่ลังเลยพ่อ โอ้โหนะคะ ขนมอร่อยเลยครับ คุณแม่ครับ ขอบคุณครับผม ชื่นใจ โอ้โห ชื่นใจ อือหือ เอ้ย แม่ทองคูณก็ยืนนะคะ เป็นช้างเผือก นะคะ คุณแม่ดูแม่ทองคูณเดี๋ยวแม่ทองคูณแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอาไปให้กิน
เอาถาดมา
เดี๋ยวพ่อก็ค่อยออกมา เอาให้แม่ทองคูณ โอ้โห ผมหล่อไหมครับแม่แม่ครับ ขนมอร่อยนะคะ จากแม่ต่าย ขอบพระคุณครับผม คุณแม่ครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นะคะ คุณแม่เพิ่นแนมเห็นลูกชายกินเพิ่นก็ดีใจเนาะค่ะนี่ อือหืออื้อหือขอหน่อยได้ไหมลูกสักก้อนหนึ่งซิมแน่ ซิมน้ำลูกชายแน่เจ้า หวานบ่ เท่เขาอีกจักหน่อยโอ้ยยังไม่หมด คุณแม่ท่านบอกว่าเอาไว้ให้ลูกชายกินตอนฝึกน้องด้วย อร่อยใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลยเหรอลูก กินแบบว่า กลืนไม่ทัน ผู้บ่าวขาเลาะ ถ้าไปกินกับ เพชรจ้านะคุณแม่ ท่านส่งมาให้น้องเพชรจ้าด้วยนะ แล้วก็น้องเพชร สามสาวดาวซิ่ง ส่งมาให้น้องเพิ่มด้วยนะคะ เชือกละ1 ถุง อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ขอแม่กินหน่อยนะ แม่ทองคูณใจเย็นๆ แม่ทองคูณเป็นช้างเผือกไปแล้ว เล่นโคลนคุณแม่ FC กินบ่ลืมหูลืมตาเลยเนาะเพื่อนนี่ เสพคัก โอ้โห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  กินแล้วก็มีการแบบ
ใส่หัว
ใส่หัวไปด้วย อร่อยมากอะฟินอะ <laughs> เพิ่นฟินคุณแม่ <coughs> เบิ้งเบิ้ง เพิ่นแบบว่า โอ้โห ยังเสบเลย กินไปด้วยส่ายหัวไปด้วย ส่ายหัวนี่คือว่า ขนมมันแสบแห้ง อยากมียังสี่ทุกมือแท้ อยากมีจังสี่ทุกมือแท้ครับ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
แม่ทองคูณบอก ลูกชายนี่กินแต่ผู้เดียวเนาะเอาไว้ให้แม่ในเด้อแม่ก็หิวคือกันเด้ แม่ก็หิวคือกันเด้ครับ โอ้โหโอ้โหเบิ่งกินแล้วก็ส่ายหัวไปด้วย งอกแงกงอกแงกงอกแงก
ใส่หัวใส่หัวอยู่ ใส่หัวใส่หัวใส่หัว ใส่หัวใส่หัว
กินไปด้วยเต้นไปด้วยนะคะ
โอ้อร่อย
ดูเอาแล้วกันค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าว่าอร่อยขนาดไหน กินไปด้วยเต้นไปด้วย
จะดึงหมวก
เว้าบ่ท่านขาดคำเลย
โอ้อร่อยจริงๆ
ไหนทำยังไง
กิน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  กินแล้วทำเนี่ยโอ้อร่อยจริงๆ
เอาขอบคุณครับคุณแม่ก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลูก
ครับผมก่อน
ขอบคุณครับลูก
เดี๋ยวไปให้แม่ทองคูณกินด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ
โอเค
เอา bye bye ก่อน bye bye โยกหัว
ทำไง bye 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 โอเค
งัดทางงัดเอาให้คุณแม่ดูก่อนนะงัดทางงัดก่อนนะ ก่อน ลงคลิปเอาก่อนปิดคลิปเอางัดทางงัดให้คุณแม่ดูหน่อย เอางัดทางงัดก่อน เอางัดหน่อย งัด งัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดไหนงัดยังไง เออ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงัดหน่อยงัดหน่อย
เอางัดดี
เฮ้ยเฮ้ยงัดดีๆงัดดีๆงัดดีๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยงัดไปงัดไป
เฮ้ย
เฮ้ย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 งัดไปงัดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงัดไปงัดไปเฮ้ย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 
ขาที่ห้าพร้อม
โอ้โหขาห้าด้วย
ขาที่ห้าพร้อมค่ะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ต่ายค่ะน้องคะน้องก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ ลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราน้องเพิ่มพูนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ เสียงเสียงเสียง